สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับ BG KNIVES นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำการ ขัดร่องรีกัสโซ่นะครับผมที่ช่างมีดหลายๆคนนะครับมีปัญหากัน สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับผมมันแรกก็คือหิน superstone นะครับพร้อมด้ามจับ ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ Lazada ก็มี อันนี้ผมใช้เป็น เบอร์หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะครับว่าเป็นยังไง ต่อมาเป็นตัวขัดมีดนะครับผมผมใช้เป็นแผ่น จี สิบ นะครับมาพันกับกระดาษทรายแล้วก็ขัดมีดนะครับมันจะขัดได้ดีนะครับต่อมาผมใช้เป็นเบอร์แปดสิบนะครับผมกระดาษทรายเบอร์แปดสิบขัดรอยปาดจากเครื่อง เค เอ็ม จี นะ มาเริ่มกันเลยนะครับผมอันนี้เป็น trick ของผมนะครับเป็น trick ของผมที่แล้วแต่ใครจะใช้นะครับแล้วก็ช่างมีดแต่ละคนก็มี trick แตกต่างกันนะครับอันนี้ผมจะเริ่มกับการ เก็บรอยก่อนนะครับเก็บรอยปาดเพราะว่าตอนแรกผมใช้เบอร์แปดสิบนะครับในการปาดใบมีดหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ไปจบที่ สี่ร้อยนะครับผม trick ของผมคือผมจะทำให้กระดาษทรายเลยออกมาจากแป้นปาดนะครับผมเพราะว่าผมจะให้มันโดนรีกัสโซ่เต็มๆนะครับแต่งรีกัสโซ่ให้สวยก่อนที่เราจะไปขัดนะครับงานขัดเราจะได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่า รอยที่เราปาดเนี่ยมันจะทิ้งไว้เยอะ นี่นะครับผมปาดขอบของแป้นปาดมีดนะครับให้เป็นโค้งๆมนๆนะครับเพื่อที่จะให้เข้าในร่องรีกัสโซ่ได้พอดีนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมขั้นแรกก็ให้เอาหิน superstone นะครับที่ผมแนะนำไปตอนต้นคลิปนะครับ ฉีด น้ำยาฉีดกระจกไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็ขัด ตรงรีกัสโซ่นะครับให้มัน มีความเนียนนะครับ ข้อดีของหิน superstone เนี่ยคือมันบางนะครับผมมันบางและมันเล็กคือมันเข้าไปได้ถึง ซอกซอนของช่องรีกัสโซ่ครับเพราะว่าถ้าเราขัดกระดาษทรายโดยตรงเนี่ย มันจะไม่เข้าไปถึงในซอกที่เราต้องการนะครับแบบนี้มันจะเนียนกว่าเยอะเลย อืมอันนี้คือ trick ที่ น่าจะเป็นช่างมีดหลายๆคนแหละครับที่ใช้แต่ผมมาแนะนำให้สำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะครับเอาไปลองทำกันได้เราก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมเร่งวิดีโอนะครับผมเร่ง speed วิดีโอจริงๆแล้วมันต้องใช้เวลาแล้วก็ ต้องใจเย็นกับมันนิดนึงนะครับเพราะว่ารีกัสโซ่เนี่ยเป็น จุดที่โชว์ในการขัดผิว Satin นะครับผมผิว Satin ของมีดเนี่ย บางช่างก็คือตายน้ำตื้นนะครับช่องรีกัสโซ่เนี่ย เป็นรอยนะครับทิ้งรอยไว้ทิ้งรอยปาดเนี่ยไว้เยอะมันก็เลยทำให้มีดดูไม่สวยนะครับเวลาเรา โชว์หรือว่าเราใช้อย่างเงี้ยอืมมีดจะไม่สวย เราต้องใช้เวลากับมันเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่ใจนิดนึงขัดไปเรื่อยๆนะครับผมขั้นตอนการขัดใบเนี่ยเราอย่าเพิ่งท้อนะครับเพราะว่าเป็นขั้นตอนที่ช่างหลายคนไม่ค่อยชอบนะครับการขัดใบเสร็จแล้วเราก็เช็ดออกนะครับผมแล้วก็เช็คลายดูว่า รีกัสโซ่เราเนียนดีหรือยัง อันนี้เนี่ยรูปก็คือของผมโอเคแล้วผมพอใจแล้วนะครับทีนี้เราจะไปขัดใบกันต่อนะครับ จริงๆจะว่าไปแล้วนะครับผมการขัดร่องรีกัสโซ่นะครับสมัยก่อนผมจะเล่าให้ฟังว่า ผมคนหนึ่งนะครับที่เพิ่งเริ่มทำมีดอ่ะก็ตายน้ำตื้นบ่อยเหมือนกันเพราะว่า เราไม่ค่อยใส่ใจในการขัดนะครับ ไม่ค่อยใส่ใจในการขัดรอย การลบรอยของร่องรีกัสโซ่เนี่ย แต่พอเรามาทำมีดเรื่อยๆ ทำเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บ ถามคนนั้นคนนี้ มีพี่แนะนำดู YouTube ไปบ้าง ลองผิดลองถูกเองบ้างนะครับผม มันก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ยครับ ได้หิน superstone นะครับ มา ช่วยขัดช่องร่องรีกัสโซ่นะครับ ก็ชีวิตง่ายขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าผมขัดมีดทีนึงก็ แต่ละล็อตเนี่ยลูกค้าสั่งมาประมาณ สิบยี่สิบ เล่มนะครับ ผมก็ต้องขัดแบบเนี้ยก่อนชุบนะครับ ก่อนชุบแข็ง เพราะว่าถ้าผมไปขัดตอนหลังชุบนะครับ จะเป็นงานหยาบเลยครับ เพราะว่ามีดชุบแข็งมาแล้ว ผิวมันก็แข็งตาม ธรรมชาตินะครับ เราไปขัดตอนนั้นมันก็ได้นะครับ ได้แต่ว่า มันจะไม่ใช่แนวของผม เพราะผมเป็นคนที่ เมื่อยนะครับ ขัดใบเยอะมันจะเมื่อย ผมจะไปขัดหลังชุบก็คือขัด Satin นะครับ satin finish นะครับ ขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรมากครับ ขัดใบไปเรื่อยๆนะครับ ขัดลบรอยปาดของ เค เอ็ม จี ที่เราปาดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ run วิดีโอไปให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาแทรกเกร็ดความรู้เรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็มา เช็คนะครับ ผมว่าใบมีดของเราเนี่ยยังมีรอยอยู่หรือเปล่า เพราะว่า รอยที่เราปาดกับเครื่อง เค เอ็ม จี เนี่ย เราปาดเบอร์ แปดสิบ ไปใช่ไหมครับ มันจะเป็น ผ้าทรายเนี่ย เม็ดผ้าทรายเนี่ยมันจะ หนา มันจะหนาแล้วก็ทำทิ้งรอยหยาบไว้เยอะนะครับ สำหรับเบอร์ แปดสิบ ถ้าเราไม่ไล่เบอร์ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ สี่ร้อย เนี่ย ผมเคยทำนะครับ ผมเคยทำแรกๆ ผมไม่รู้เรื่อง ผมปาดปุ๊บ ปาดไป แปดสิบ แล้วผมมาขัดเลย เชื่อไหมครับว่ากระดาษทรายแผ่นหนึ่งครับ แผ่นหนึ่งสี่เหลี่ยม แผ่นหนึ่งครับ หมดเลย ฝั่งเดียวไม่ ไม่หมดด้วย อืม ผมขัดแบบ โห ขัดกันมือหงิกมืองอมากเลยครับ แต่พอผมมาไล่เบอร์เนี่ย เบอร์กระดาษ อ่า เบอร์สายพานเนี่ยครับ ทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นเยอะนะครับ เราแค่ ขัดเล็กๆน้อยๆ ขัดไม่นาน ไม่นานเท่าเมื่อก่อนนะครับผม มันก็รอยหายไปแล้ว ขัดไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อนนะครับ เนี่ยกว่าจะได้มีดแต่ละเล่มนะครับผม ผมต้อง นั่งขัดแบบเนี้ย อืม ผมต้องนั่งขัดแบบเนี้ยไปทั้งวันนะครับผม บางทีเวลามีออเดอร์รุ่นที่ต้องขัดกับ กระดาษทรายนะครับผม ขัดมือ ขัด Satin อะไรเงี้ย ผมก็ต้องนั่งขัดแบบเนี้ยไปทั้งวัน เสียเวลาทั้งวันนะครับผม บางทีไม่เสร็จด้วย อืม ต้องเป็นวันอื่นอะไรเงี้ย มันก็ มีความสุขนะครับผม ในการได้ทำมีด แล้วก็ อยากให้ลูกค้าได้มีดดีๆไปนะครับ มีความสวยงามอะไรเงี้ย เราก็ต้องใจเย็นนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะพอใจที่ตรงไหนในการขัดร่องรีกัสโซ่ก่อนชุบของผม นี่นะครับ อันนี้คือ ภาพก่อนชุบนะครับ มันจะเนียนประมาณนี้ หลังชุบเราจะได้เก็บงานไม่ลำบากนะครับผม เราจะได้ขัดไล่เบอร์ไปเรื่อยๆ โอเคนะครับผมเราก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมขัด ที่ในในวิดีโอเนี่ยมันดูเหมือนเร็วนะครับ แต่ว่าผมขัดจริงๆอ่ะผมขัดไป น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงนี่แหละครับ นี่เรามาดูผิวนะครับผม อันนี้คือผิวก่อนชุบของผมนะครับ เป็น เบอร์แปดสิบนะครับ กระดาษทรายเบอร์แปดสิบ เป็นแผ่นนะครับ มันจะ ลบรอย เค เอ็ม จี นะครับผม ก็สุดท้ายนี้ขอบคุณนะครับผมสำหรับคนที่ดูมาถึงท้ายคลิปนะครับ ต่อต่อไปผมจะมาแนะนำวิธีการทำมีดอะไรอีก หรือว่าจะมาแนะนำทริคอะไรอีกก็รอติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้งาน งานมีดค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมจะเจียดเวลามาทำคลิปให้พี่ๆได้ดูกันอีกนะครับผมขอบคุณครับ